Das geht ja schon ab. Was ist das?
Grissini.
Oliven?
แซ่บบ่ป้าปี
แซ่บหลายครับ
โอ้ มา
Merry Christmas Happy New Year
Merry Christmas
Merry Merry
Merry Christmas
ของยายนะพิเศษ
ใครซื้อให้อ่ะ
อันนี้
ใครนี่
ของยายบอก
ต้องมีตัด
พี่นะ
Vom Daddy viel viel
เออ
Warum viel?
เดียไม่เอาค่ะ
ว้าว
นาเดียมองป๊าป๊านาเดีย
มองด้วยสิลูก
อเล็ก
Nadia Family.
นาเดียตกนะลูกนะ
Daddy,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Was
Die Gocki ist, wäre das Kleine?
Ja.
Wo hast du es her da?
Ja.
Ich weiß nicht, wer es so da ist, es steht draußen neu ist es. Hast du es noch?
Ja. Oh, hier.
ยูทูบ
แซ่บบ่ป้าปี
แซ่บหลายครับ
โอ้
เบาเล่านะไม่เกี่ย
มิกกี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บมีแซ่บบ่
Ah, gefällt mir das.
พอดีแล้วนะตาเห็นยายเห็นสวรรค์
ไล่สดบ่ ย่างเนื้อย่างหมูกับย่างเนื้อมาเนื้อมานี่อร่อยอร่อย
สิมาหรือหมา เมื่อกี้บอกเนื้อหมา
กันละ
ฮะ
Ist für euch noch.
Ja. อเล็กกินอยู่บ่
Euch bin ich
Nein, ah, euch habe ich nicht gemacht.
ปี
Happy New Year.
Merry
Merry Christmas
Merry Christmas.
Merry Christmas
Merry Christmas. Happy New Year.
Merry Christmas
Merry Merry Merry
Merry Christmas.
Schöne Weihnachten.
Merry Christmas
Was geht wieder mal hier ab?
อย่าชนแก้ว
Sante.
Merry Christmas ค่ะ
นาเดียนาเดียชนแก้วไหมคะ
ชนแก้วคะชนแก้วไหม
หนูน่ะ
ชนแก้วของหนูแล้วเร็วเร็ว
แก้วหนูมาเลย
มาเดียวแก้วมาเร็ว
อ่ะชนแก้วกับทุกคนแล้ว
ชนแก้ว
ชนแก้วชนแก้วค่ะชนแก้วกับมาม่าด้วยชนแก้วกับมาม่า
ของยายด้วยยายด้วย Daddy Daddy แก้ว
Daddy
Daddy Daddy พี่อเล็กพี่อเล็ก
พี่อเล็ก
แซมมี่ได้แซมมี่อยู่ไหน
แซมมี่อยู่ไหน
ฟาบี้
Fabi?
ฟาบี้undมิกกี้
มีโบบิสแซมมี่นั่ง
มิกกี้
โรช
ยังอ่ะ
แก้วไข่เยอะเลยค่ะ
ของใคร
อันนี้ของแซมมี่
อันนี้ของแซมมี่
นาเดียเอาไปให้แซมมี่แล้วค่ะ
ได้กระเทียมแล้ว
เอาไปให้แซมมี่แล้ว
ลุกไม่ใช่เอาไปให้แซมมี่นะ
ให้แซมมี่
Noch mehr?
อันนี้ของพี่หน่อยให้แซมมี่
Nicht, wow, merci
มาดีไปก่อน
Merci vielmals.
ผมอย่าไปเหยียบกระเทียมแม่ลุกขึ้น
เดี๋ยวรอก่อนนะ
แม่จะเอากระเทียมไงใส่เร็วไม่รอยายกระเทียมให้
อันนี้เอาไปให้ Daddy นะคะ
ไปให้ Daddy ไปให้ Daddy
อันนี้ Daddy อันนี้ของ
Merci vielmals.
นาเดียแต่
Wow.
เอาให้ Daddy สองอันของ Daddy อีกนะ
แต่อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็ของ Daddy
อันนี้อันนี้ก็ของ
อย่างคือไร
Daddy นะ
Vom Daddy viel viel viel.
เออ
Warum viel?
ของมิกกี้แหละ
ของมิกกี้อันนี้นะ
แต่เดี๋ยวถือ
ว่า
อุ้ยเอออันนี้ของมิกกี้นะ
นี่เหรอ
อือฮึ
อันนี้ของมิกกี้
เอาไปให้มิกกี้ค่ะเอาให้มิกกี้แล้วคนสวยแล้ว
แม่แม่อยู่บ่
Sammy.
ฮะ
Der Manual von Sammy.
อ๋อของไม่ยิ่งบ่
Ja.
ลากอสอ่ะ
Merci vielmals.
ของมิกกี้อุ่นแฟบีแล้วงั้นนะ
Egal,
Da, von Hause.
เออ
Tu du auf.
Sogar los.
Es gibt auch kann man auch Männer ลากอสไหม
แม่ลูกดีแล้ว
ของผู้ชายฮะ
Für Frau.
อ๋อโอเค
ให้ลูกผู้ยิ่ง
Aber ja, gern so.
Also
Merci vielmals.
Das ist Klick
ก็คือกัน
เออ
Thank you.
ที่ไหนที่ว่าเป็นของผู้ชาย
Warum weißt du das?
Schon gut.
ลากอส
Egal, Sammy, halbe.
ของหนูเอาให้ยายก่อน
อันนี้เอาให้ยายนะคะ
เอาให้ยาย
ใช่ไหมวะ เออ อันนี้
อันนี้อันนี้
อันเนี้ยอันนี้เอาให้ยายเร็ว
อันนี้ยกให้ยาย
อันนี้ยกให้ยาย
ถือ
Der ist ja auch die Frau hätte das.
Merci vielmals จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน Viel Glück ผม Merry
Daddy ได้อะไรนะ
มาทันเกิด
Daddy Daddy ได้อะไรนะ เดี๋ยวดูของ Daddy ได้อะไรนะ
โอ้ได้ลานิกาจีของ Daddy
ของนาเดียอยู่ไหนอะของนาเดียอยู่ไหนอะ ดูที่ของ Daddy ได้อะไรนะ
ว้าวว้าว
อเล็กมากว่าลูก ให้ Daddy เปิด
ว้าว
ได้นะเล็กเปิดเป็นยาย
Sofort ต้องเปลี่ยนเลยขอบคุณครับเลย
ปาปีลองมึงที่ใส่พอดีบ่
เออนะจะแกะเอง
แกะเองเลยของใหญ่นะ
อ่ะของยาย
แกะให้เหรอเอาแกะให้กัน
มีอีกว่า
แกะตรงนี้
มันนี่แนวเปลี่ยนนะ
ต้องใส่มันช่วยใส่นิดเดียว
เดี๋ยวก่อนลูกล้าง
โอ้พอดี
เราต้องซัก
Genau.
อ่ะ Genau เหรอ ว้าวของยายได้พิเศษ
ใครซื้อให้อ่ะ
อันนี้
ของใครนี่
ของยายบอก
ต้องมีตัก
ยายเอาไว้ทาแก้ม
ของนาเดียเปิดหรือยัง
อันนี้ของนาเดียคะ
ของนาเดียเปิดหรือยังยายเอาให้นะ
อันนี้ให้ป๊าป๊า อันนี้หมาม้าให้ป๊าป๊าก่อนมาม่าให้ป๊าป๊า
จ้ะ
เดี๋ยวเราค่อยแกะเนาะ
Drift.
ของเล่น
นาเดีย
อันนี้ของใคร
อันนี้ของหมาม่าปลาเรียกให้หมาม่าปลาเร็วหมาม่าปลา
อันนี้ให้มาม่าปลา
อันนี้ก็ของนาเดียเหมือนกันนะ ดูที่มีอะไรนะ ของนาเดียนะ
ขอบคุณค่ะก่อน ยกมือขึ้นสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะมาม่าปลาก่อนค่ะ
จ้า ยังไม่มีแม่
ก็ของนาเดียด้วย
ค่ะอันนี้ก็ของนาเดียด้วย
ที่มันเยอะไปหมดใช่ไหมลูก
แค่มีว่าต้องเขียนเดี๋ยวเอามาให้
ว้าว
เต็มต้นเลยนะ
ป๊าป๊ามาช่วยแม่แกะจ้ะอันนี้ของมาม่าปลาซื้อให้นะ
อันนี้ได้อะไร นี่คืออะไรกระเป๋าเนี่ยดู
กระเป๋าอะไรคะลูก ว้าวนาเดียได้กระเป๋า
เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ ใช่ไหมลูก
เขียนหนังสือ
แล้วก็แกะอันนี้
แกะไหนที่นี่แกะกล่องใหญ่ไหม อันนี้ของหมาม้านะ หนูแกะกล่องใหญ่เร็ว แกะกล่องใหญ่เร็ว
นี่ก็ของนาเดีย
นี่
เนี่ยจังมาตรงมาก
แต่มันเมาตา
ว้าว
อยู่ไหน โอ้ยอะไร
แกะเลยอันนี้แกะของนาเดียเลย
กระบะ
เนี่ย Wo bist du?
อึ๊บ
มาที่ละ
ของนาเดียกล่องใหญ่ใช่ไหม
อุ้ยของนาเดียกล่องใหญ่เลย
มันคืออะไรล่ะ
คืออะไรอยู่ข้างใน
เลิกมากมาแม่
ห้องน้
นี่ยังอ่ะ
Vor zwei. Mami und Papi zusammen.
พอำดู ดูเปิด
โอ้ยโอ้ยอันนี้อะไร
นาเดียไม่ชอบ
นาเดียไม่เอาค่ะ
ว้าว
อันนี้อะไรดี
Ja, haben wir erst das für die Frau gekauft.
มันคืออะไรเนี่ย
Also ich denke, wo ist das für ein Mann?
คืออะไรเนี่ยดู
Merci vielmals.
มันคืออะไรคะ
มันคืออะไรคะ
เดลฟิน
เดลฟิน
พูดได้ มีตาโตด้วยนะ มันแต่งหน้าได้ใช่ไหมหรือมันมีอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเกมบ่
นี่ไงหมาม่านี่ก็แกะมาให้หนูด้วยค่ะแล้วไปดูสิคะลูก
ไปเที่ยว
เราไปเก็บไว้ไงด้วย
ไหนเนี่ยมาเดียมาเอาก่อน
ตังเคอร์มิกกี้ก่อนตังเคอร์ก่อนจุ๊บด้วยขอบคุณค่ะด้วย
จุ๊บจุ๊บ
พี่เล็กเดี๋ยวก่อน
จุ๊บจุ๊บมุนชิกาก่อนมุนชิกาก่อน
ชิกาก่อนว้า
Du hast hier zwei Sachen. Hier zwei sind für dich. Das ist von mir auf
แกะอันนี้
เจ๊เล็กมีอีกอยู่ลูกเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวรอก่อนลูก
มีอีกอยู่เดี๋ยวให้นะใช่ไหมอันนี้หมาม่าหน่อยซื้อให้นะ ไหนพี่เล็กมาดูซิมันคือตัวอะไรฮะ
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวยายแกะให้
ด้วย
แกะอันนี้
ขาแกะเลยแกะเลยค่ะ
แกะสิคะ
แกะได้ไหมแกะเลยค่ะ แกะออกมาเลยค่ะ
แกะสีของ
โอ้ย
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มีตา มีตาด้วย
อุ้ย
โอ้ยอันนี้อะไร
มันคืออะไรอ่ะ ที่นอนใช่ไหม
อันนี้
ไม่ใช่นะ
คือไปใส่ที่นอนของหนูไงลูก
Nein, nein, das ist nicht
อะไร
Badetuch.
บ้าได้ถูกอ๋อที่ผ้าเช็ดตัว
เช็ดตัว
อ่ะให้ daddy ช่วยที่ผ้าเช็ดตัวแกะออกสิ
โอ้นาเดียแกเองก็ได้
โอ้ merci vielmals
โอ้ merci vielmals
นาเดียด้วย
อันนี้แล้วก็แกะอันนี้
อ่ะหนูก็แกะอันนี้โอเคหนูแกะได้
เดี๋ยวแกะได้ค่ะ
ว้าว
ว้าว
ใครอ่ะ
แกะสี
ว้าวผ้าเช็ดตัว
นาเดียลงมา
พี่นาเดียอยู่เมื่อนั้นไป
นาเดีย
สี่กัน
ว้าวไหนเดียชอบอันนี้นี่ไงที่หมาม่าบอก มันคืออะไรนะ
พี่หน่อยครับมีพี่ครับพี่หน่อย มีไปอย่างนี้ได้พี่หน่อยเขียนไปอ๋อนาเดียเกน
แกะแกะเอลซ่า
อย่าบ้านเอลซ่า ว้าว
แกะมันนี่แล้ว
อย่า
แต่พี่จะซื้อไปได้กันเอาให้
เดี๋ยวพี่อเล็ก พี่อเล็กไหนพี่มีอะไรไหมมีของขวัญ
พอพี่อเล็กมีอยู่จะอยู่ไหนอ่ะ
พี่อเล็กช่วยน้องแกะได้ไหมลูก เล่นด้วยกันกับน้องไหมแกะให้น้องได้ไหมเนี่ย
โอเค
มาลองเก็บนี่ก่อน
Was Nummer
นอนอีกแล้ว
เอออันนี้หน่อยซื้อให้อ่ะแกะสิเผื่อได้ใช้ในอนาคตนะอย่าเพิ่งใช้ตอนนี้ก็ได้นะ
อะไรเนาะได้ใช้ในอนาคตเนี่ย
ได้ขึ้นบ้านใหม่อะไร
เนี่ยครีม5กระปุกหมดแล้วนะเดี๋ยวจะได้
ตัวแฟน
ได้สั่งครีมเหมือนกันนะนี่
ต้องสั่งเราให้ฟรีแล้ว
ฮะเอาใช้ใช้ดีเลยต้องโอ้
ได้หม้อเผื่อได้ใช้ในบ้านใหม่นะ
ดีๆเข้าแก้ว
ของป้า
โอ้อะไรเนี่ยมาเต็มมาไม่ถึง
เออให้ทองเงินทองไหลมา
เตรียมก็ต้องมาอะไรครับถูกครบนะขอบ
ยังไม่มีตังค์จะได้ตังค์เยอะๆไงเงินกระเป๋าตังค์ใหม่ซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่เพราะเราจะได้ตังค์ใหม่ไงตังค์เยอะๆไง
ช่วยจังเลยเรา
อันนี้เกดช่วยหมามาแล้วเกดช่วยหมามาแล้วก่อนเกดก่อนป้าซื้อไอโฟนให้หมา
อันนี้บอก
Nein,
ของอะไรคนผู้ใดซื้อให้นี่
Ich hab mir gut.
ยัดไปพูดไปจุบได้ดีได้ดีซื้อก็มันได้ซื้อ
จักร daddy ด้วย
Ist sie groß, sag ich noch. Aber der ist sicher schön warm.
ใส่เลย
Ich weiß nicht, ob du mehr hast.
ใส่เลย
Ich glaube nicht, du hast jetzt schon drei gehabt.
Thank you for ACM ที่กระเป๋าตังค์กัน
หมดแล้วก็มีสี่อันไง
ได้กระเป๋าตังค์กัน
มาสี่อัน
Salami
มาหน่อยให้อันหนึ่ง
Papi, ja,
ถูกแล้วไง
Jetzt kannst du gerade auch machen, was du Bücher gemacht hast. Hast du noch?
ของนั่นเองเขาลูก
Aber es wäre auch Dings gewesen, wie heissen die anderen? Die,
Dario.
Ja.
อุ้ย
Die
ว้าวมันคืออะไรนะ มันคือกระเป๋าตังค์แน่เลย
Nein, du.
คือกระเป๋าตังค์
แกะไม่ได้
แกะยาก
ขยะบ่แม่
มันเดียว
ใส่กระดาษใส่ขยะ
ต้องเก็บ
ไม่มันคือทองคำหรือเปล่า
โอ้หลายชั้นกระเป๋าตังค์
Papier. Papier.
Essen.
เออเพราะนั้นรู้ว่าหน่อยอยากได้
ขอบคุณค่ะ เราได้กระเป๋าตังค์เหมือนกันฉันจะก็ซื้อกระเป๋าตังค์ให้สามี
บอกก็เสียใจ
ของม้ามี ของแซมมี
ครับผมที่นั่นครับพี่หน่อย
โอ้ตังค์ทำไมมัน
Ja.
รูปสว่าง Danke ว้าวมันไม่บอก
Schon wieder.
Danke.
Oh, danke, Sammy.
Jetzt kannst du YouTube machen.
Danke, Sammy.
แซมมี่พี่หน่อยอยากสิ bestellen Danke พี่มา
แซมวันเบิ้งเป็นจังไดแซมมี่
มีแต่ขาไฟบ่มี
ไปอยู่หันโมเมนต์บ่
มีหมด
มีวัดอยู่หันโมเมนต์บ่
ว้าวสำหรับยูทูบเบอร์นะ
Aha.
ไลฟ์สดนะ ไหนล่ะ
ดีใจ
แบบนี้นะคะ
ยูทูบเบอร์นะ
Hast du richtig ausgelesen?
ว้าว
ดีใจ
Das Papa hat etwas Kleines.
Kleine.
อะไรนะนาเดียมาช่วยป๊าป๊าแกะไหมอันนี้ของ daddy ให้ป๊าป๊านะเร็วมาช่วยป๊าป๊าแกะเร็วอุ้ย
Ja, Mami, ist das nicht hinten?
ไม่แกะมันไป
มาช่วยป๊าป๊าแกะเร็ว
กล่องใหญ่มาเริ่มเลย
อะไรเดี๋ยวไมโครเวฟ
นี่แหละ
ไมโครเวฟคืออะไรหม้ออบไร้น้ำมันใช่ไหมใช่ไหมที่เขาเออมันเป็นหม้ออบ
หม้ออบไร้น้ำมัน
ต้องใช้น้ำมัน หม้อทอดใช่ไหมหม้อทอดเขาบอกทอดหม้อทอด
นี่ไงหม้อทอด
เฮ้ยเราจะกลับบ้านยังไง
เอาวัตตีมาไหม
ไม่ได้เอารถเข็นมาเลยเยอะแยะเลย
เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มีหลายแต่บ่
Danke Daddy
Bitte, bitte. Du kommst nachher etwas anderes.
Ja, von Sammy.
เร็วมาเอาของเร็วขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
จูจ้าก่อน
ขอบคุณค่ะแซมมี่ก่อนค่ะ
ไม่งั้นเปิดก่อนแล้วค่อยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเซมี่
อ่าฮะขอบคุณค่ะแซมมี่อ๋อนาเดียได้เยอะจังเลยของขวัญแกะสิคะ
คนเด็ดบ่ได้สิคุณคนเด็ด
แกะตรงนี้
Wo, egal wo.
แกะเลย
Geht überall.
เจ๊แกะน้องที่แกะ
เดี๋ยวหนูจะแกะ
อ่านบอกว่าอ่านบอกให้ฟังอย่าอ่านให้แซมมี่อ่านให้ฟังดู
มันคือผ้าปูที่นอน ว้าว เดี๋ยวเราเอาไปปูที่นอนนะของเรานะ โอเคไหมคะ
160 อยู่บ่
ยะโอเค
นี่ไว้
เอาไปจุ๊บที่นอนนะ จุ๊บแซมมี่ก่อน จุ๊บเอลซ่าก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนค่ะ จุ๊บแซมมี่ค่ะ
ใส่ได้ปะ
เนี่ย
แอลไม่บอกว่ากูไม่อยากใส่พอตาจริงๆอ่ะ
Danke vielmals นาเดียมาแกะให้หมามาเร็ว
เฮ้
หมามาได้ Geschenk อีกแล้วครบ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 จ้ะแกะให้หมามาหมามาได้ Geschenk อีกแล้วแกะเลย แกะสิแกะเลยช่วยสิ
นี่
ป้าช่วย
ซื้อไหมกูแล้วมึงจะสาธิตเอาออกมา
หนูใส่ไซส์ M
M เหรอ
อย่าแกะเอง
ว้าคุณนะ
จะแกะ
Das ist nicht einfach das anlegen und dann ist es
แค่มีมากกว่า
นี่อะไร
Ich kann vom Haus.
นี่อะไร
Ja, meine nicht schon genug.
คืออะไร
Mami daheim hat.
โอ๊ยโยนทิ้งอะไรเหรอลูก
Ja, das kannst du direkt mischen.
กูตายป้าพี่
นี่ได้ลูก
คืออะไรคะ
คืออะไรคะ
ตายมึงสิตายลูก
ก็อยากได้อ่ะแม่บอกว่าอยากได้ใช่เหรอ
เอา
กูก็นึกว่าเป็น
อันนี้รูปนะเนี่ย
กงยา
แมวพิมพ์มองอีกเยอะ
นาเดียว่างปึ๊กเลย
นาเดียดึกถิงเลยเบเอาเลย อุ้ยแบบมาได้ทอง
นี่ไง
ว่าอะไรหรอก
ใช่ทองของหนูไหมแกะสิ
แกะสิ
นี่อะไรอ่ะ
แกะสิแกะตรงนี้ก่อน แกะอันนี้ก่อน
ถอดออกbesser.
อะไรอยู่ข้างในใช่ไหมลูก
ตายแล้วเอาออก
ขี้แตกหมด
เมน
แกะก่อน
นั่น
ออกแล้ว
แล้วก็แกะตรงนี้
บอกว่าอยากได้
Ah, nee, das geht nicht.
อุ้ยมันเป็นทองของนาเดียนะ ทองอะไรเนี่ย
ของไทย
ว้าวเป็นทองของนาเดียใส่ให้ลูกสิ ใส่ให้ลูกสิ
อ่าไม่
เนี่ยต้องใส่
ว้าว
นี่ใส่สิ
เอาใส่เออใส่ไม่ได้ต้องแกะ
เดี๋ยวมาจะให้เล่น
อย่ามาจะให้เล่นอุ้ย
ไปให้คนก็สิใส่
ใส่นะใส่นอนก็ได้
ไข่เค็มไข่ใส่ไปเปลี่ยนอยู่เมืองไทยก็ได้
อุ้ย
หลุดแล้ว
ว้าวนาเดียได้ทองนะ ขอบคุณค่ะยายก่อน
จ้ะ
ใส่ได้ใช่ไหมสวยมากเลย ตั้งขยายก่อน ตั้งขยายก่อนเร็วตั้งขยายก่อนเร็วๆตั้งขยายโอ้ <laughs> นมมาใส่แกโอ้ตั้งข daddy
ว้าว Gold
สวยไหมลูก
ตั้งขยายว้าว
สวย
ตั้งขยาย จุ๊บจุ๊บยาย
เดี๋ยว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 อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงลูก
diamond ด้วย
Heissluftfritteuse, das habe ich mir mal kaufen. Gott verdammt, das vergessen.
Du hast schon gut gekauft, hat ich gern.
Nächstes Mal noch besser.
อยากเจ๊แก่ ตาดีนะฮะ
Ichอยากซื้อแบบนี้เอาvorher.
พี่ก็อยากสั่งตอนแรกอีเขียนที่สั่งซื้ออยู่ใส่
Papi Idea. Moment.
ป้าปีไอเดีย
Idee von Papi.
Ah, Papi Idea.
แต่ว่าซื้ออยู่ใส่
So,
Internet?
แต่นี่
นาเดียไม่เอาเหรอ
Papi เบิ่งอยู่อินเทอร์เน็ตตรงไหนแล้วก็ส่งให้แซมมี่
Ich wollte die duให้คืนใช่ไหมสร้างคืนแล้วก็ซื้อดีกว่า
อหย่าง
Ich weiß nicht, wie gut das ist.
Wenn nicht gut, du kannst zurückgeben.
Ich wollte die,
อีบ่ดีบ่
ich wollte die Sammy
เปิดเลยบ่เฮา มันต้องเสียบอตชาร์จแบตบ่เรื่องไหน
Ich weiß nicht. Vielleicht sie tolle Sache,
ต้องเสียบ
มันเสียไปบ่โอ้เราจะกลับบ้านกันยังไงเนี่ย เต็มเลย
ของเต็มเลย
Das ist da hinten hast du geschossen.
TikTok.
TikTok เล่น TikTok
น่าจะจริงสิเลย
Oder so, weißt
Ja, genau.
du? Kennst du den, oder?
Ja.
เดียนาเดียทำเองบอก
เอออันนี้ของขวัญของนาเดียนะ อันนี้นาเดียระบายเองเลยนะ
เอาไปให้ใครก่อน
ไหนหนูจะเอารูปไหนให้ใครบอกสิ
มันเลื่อนได้มัน
ดูอันนี้
อันนี้เอาให้ใครคะ
อันนี้ให้ใคร
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
อันนี้ให้ใคร
อันนี้ให้ใครคะ
อันนี้ให้ใคร
อันนี้ให้แฟบีโอให้แฟบีก่อนเลยเซลแบบกันว่าอันไหนอีกทีเนี้ย
อันนี้ให้ใคร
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 ให้ยายโอ้ยาย
Ja,
ยายนาเดียวให้
โอ้แม่สิ
อันนี้ให้ใคร
Sie haben Dinosaurier gezeichnet gesehen.
Nicht schlecht.
เอาค่ะ
อันนี้ให้ใคร
Was ist das?
แถวมัน
น้อยมามาป่าโอ้
พูดลูก
Daddy ไงแซมมี่ไง
เดี๋ยว
ให้แซมมี่
แซมมี่
ไอ้แซมมี่
Bestimmt,
Oh, merci vielmals.
นัด hat sie selber geschrieben Nadia gell?
Ja.
Ja.
มันมีที่ต้องใส่กรอบไปซื้อกรอบมาใส่
มัน
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นั่นมาใส่มือของแดดีมันคือวาดงามแท้
ระบายระบาย ดูฝีมือกัน
มึงมามีสิไปซื้อนั่นมาใส่
ไหมนาเดียเขียนเองเลย
เรียกเขียนเอง
เขียนเองนะ
อันนี้ของหมอปลาใช่ไหมให้นะ
ว่าให้หน้าเดียวเปิด
อันนี้คือ
หลังใช่ไหมคะ
Merry Christmas ก่อนค่ะ Merry Christmas ก่อน
Nadia. Happy
Stell dir vor.
Merry Christmas.
Merry Christmas ค่ะก่อน
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas
Merry Christmas.
Merry Christmas
Merry Christmas ค่ะ
Merry
Merry Merry Christmas นะครับ
Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
นาเดียมองป๊าป๊านาเดียอเล็ก
อร่อยครับ